ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งเรียนรู้หลากหลาย ชาวประชาร่วมใจ พัฒนาเวียงชัยให้ยั่งยืน แต่เดิมเทศบาลตำบลเวียงชัย มีฐานะเป็นสุขาภิบาล ซึ่งได้รับการยกฐานะท้องถิ่นบางส่วนของตำบลเวียงชัย และตำบลเมืองชุม ขึ้นตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลเวียงชัย มีจำนวนอาณาเขตพื้นที่ทั้งหมด สิบห้าจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีระยะห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงราย สิบสอง กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัย สองร้อย เมตร อาณาเขตปกครอง เทศบาลตำบลเวียงชัย แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสองตำบล ได้แก่ ตำบลเวียงชัย และตำบลเมืองชุม มีจำนวนหมู่บ้าน สิบ หมู่บ้าน ประชากรจำนวน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เทศบาลตำบลเวียงชัย มีโครงสร้างการบริหารทั้งฝ่ายบริหาร และฝ่ายนิติบัญญัติ มีส่วนราชการภายใน แบ่งเป็นสำนักและกองต่างๆ ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองการศึกษา มีโรงเรียนในสังกัดเทศบาลจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ โรงเรียนอนุบาล เทศบาลตำบลเวียงชัย และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเวียงชัย จำนวนหนึ่งแห่ง ปัจจุบัน มีนายธนกฤษปัญญาพฤกษ์ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเวียงชัย และมีผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น ที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ ที่จะเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือ ในการขับเคลื่อนนโยบายของผู้บริหาร ไปสู่การพัฒนาอย่างมีประสิทธิผล สำหรับข้าราชการประจำ มีนายเลิศพงษ์อภิจิรานุวัฒน์ เป็นปลัดเทศบาลตำบลเวียงชัย และมีหัวหน้าส่วนราชการภายในของเทศบาล ที่จะเป็นผู้ช่วยเหลือในการควบคุมการปฏิบัติงานของข้าราชการ และพนักงานจ้างให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่ได้บัญญัติไว้ ฝ่ายนิติบัญญัติของเทศบาล ประกอบไปด้วยสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน มีนายวิเชียรสร้างใบสี เป็นประธานสภาเทศบาล มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เทศบัญญัติต่างๆ รวมถึงการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของเทศบาล ให้เกิดความคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในท้องถิ่น การบริหารงานของเทศบาลตำบลเวียงชัย เป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่น มีการบริหารจัดการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล พัฒนาระบบบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ตามที่กฎหมายกำหนด โดยประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง การพัฒนาในเขตเทศบาลตำบลเวียงชัย มุ่งเน้นการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความสะดวก มีเส้นทางคมนาคมที่ปลอดภัย มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ และเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ การสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร โดยการช่วยเหลือด้านบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงที รวมถึงการพัฒนาและให้บริการทางด้านสาธารณสุขในการป้องกันและระงับโรคติดต่อให้กับประชาชนในท้องถิ่น ด้วยความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงชัย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองชุม รวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ นอกจากนี้ การส่งเสริมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น และการอนุรักษ์ไว้ ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีที่ดีงามของตำบลเวียงชัย เป็นนโยบายที่ผู้บริหารท้องถิ่นได้สนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อาทิ หนองบวกบอน ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสาม บ้านชัยนิเวศ ตำบลเวียงชัย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการพักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งออกกำลังกายที่เงียบสงบ และสวยงามของประชาชนในพื้นที่ นโยบายของผู้บริหารที่สำคัญคือ การพัฒนาด้านการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงชัย มุ่งเน้นการเรียนการสอนให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับอนุบาล มีอาคารเรียนที่ได้มาตรฐาน และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนักเรียน รวมถึงพัฒนาทักษะของครูผู้สอนอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนสถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลเวียงชัยในด้านต่างๆ ตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาล การบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลเวียงชัย เทศบาลตำบลเวียงชัยได้ดำเนินการเก็บขนและกำจัดขยะเอง โดยมีศูนย์กำจัดขยะเทศบาลตำบลเวียงชัย ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน มีปริมาณขยะที่เข้ามาในระบบประมาณวันละ เจ็ จุดศูนย์สองแปด ตัน ระบบการจัดเก็บขยะทั่วไปและขยะอินทรีย์มีแผนการจัดเก็บขยะในแต่ละวันจะเก็บในช่วงเช้าในเวลา ห้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยมีพื้นที่รับผิดชอบในการเก็บขนมูลฝอยประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร สิบ หมู่บ้าน ระบบการจัดการภายในศูนย์กำจัดขยะมีงานคัดแยกขยะงานหมักปุ๋ยงานฝังกลบทั้งนี้เทศบาลตำบลเวียงชัยได้ร่วมกับชุมชนดำเนินการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนเด็กและเยาวชนในการลดปริมาณขยะ รณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก คัดแยกขยะจากต้นทางการทำปุ๋ยหมักจากขยะในครัวเรือน การทำถังขยะเปียกการทำเสวียนรวมทั้งให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และได้ส่งเสริมให้มีกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อถล อย่างน้อยครัวเรือนละหนึ่งคนเพื่อร่วมกันจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยอถลจะต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเฝ้าระวังสอดส่องและรายงานสถานการณ์ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกด้านการจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอยให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง นโยบายหลักที่สำคัญของผู้บริหารอีกด้านหนึ่งคือการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ร่วมใจพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นในพื้นที่บริเวณศูนย์กำจัดขยะหมู่ที่สิบบ้านชัยภูมิตำบลเวียงชัยมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆจำนวนสิบไร่ดำเนินการภายใต้แนวคิดร่วมคิดร่วมปฏิบัติร่วมวางแผนร่วมตัดสินใจร่วมรับผิดชอบและร่วมรับผลประโยชน์และเงินไม่ใช่ตัวตั้งเริ่มจากสิ่งที่มีและการมีส่วนร่วมโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตั้งแต่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลผู้นำท้องที่กลุ่มองค์กรต่างๆประชาชนในพื้นที่ตลอดถึงการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการต่างๆตลอดถึงมหาวิทยาลัยในพื้นที่กิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้ร่วมใจพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลตำบลเวียงชัยประกอบไปด้วยการให้ความรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการลดต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กลุ่มเป้าหมายได้แก่เกษตรกรสตรีผู้สูงอายุเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่สนใจ มีฐานการเรียนรู้ต่างๆได้แก่ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกอง ฐานเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ ฐานเรียนรู้คนมีน้ำยา ฐานการเรียนรู้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรด้วยเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ ฐานเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ฐานการเรียนรู้การปลูกผักอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเป็นต้น และนอกจากนี้ยังได้มีการปรับภูมิทัศน์บริเวณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ให้มีความสวยงามเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวอีกด้วย